แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก คลิปนี้เราจะมาเช็คช่องทางเช็คเงินช่วยเหลือน้ำท่วมผ่านเว็บไซต์ เพื่อรับเงินเยียวยา ห้าพัน ถึง เก้าพัน บาท และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแชร์ข่าวเล่าเรื่อง เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ มาอัปเดตเงินช่วยเหลือน้ำท่วมกันนะคะ เงินช่วยเหลือน้ำท่วมนะคะ ครม.เห็นชอบหลักเกณฑ์และเงื่อนไข วิธีการจ่ายเงินช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในช่วงฤดูฝนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อให้การช่วยเหลือเยียวยาเบื้องต้นแก่ครอบครัวผู้ประสบอุทกภัยเป็นกรณีพิเศษ เพื่อเป็นเงินเยียวยาน้ำท่วมพร้อมทั้งอนุมัติกรอบวงเงิน หกพันสองร้อยห้าสิบแปดจุดห้าสี่ ล้านบาท เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยจำนวนใน หกสิบหก จังหวัดตามหลักเกณฑ์และเงื่อนไขการจ่ายเงินช่วยเหลือมีอัตราตั้งแต่ ห้าพัน ถึง เก้าพัน บาทนะคะ กรณีที่อยู่อาศัยประจำในพื้นที่น้ำท่วมขัง ติดต่อกันตั้งแต่ หนึ่ง วันแต่ไม่เกิน เจ็ด วัน และทรัพย์สินได้รับความเสียหาย หรือถูกน้ำท่วมขังเกินกว่า เจ็ด วันแต่ไม่เกิน สามสิบ วันนะคะ จะได้รับเงินช่วยเหลือ ห้าพัน บาท กรณีที่พักอาศัยในพื้นที่น้ำท่วมขังติดต่อกันเกินกว่า สามสิบ วัน แต่ไม่เกิน หกสิบ วัน ได้รับเงินช่วยเหลือ เจ็ดพัน บาท และกรณีที่พักอาศัยอยู่ในพื้นที่น้ำท่วมขังติดต่อกันเกิน หกสิบ วันขึ้นไป ให้ความช่วยเหลือครัวเรือนละ เก้าพัน บาท มาดูช่องทางเช็คเงินช่วยเหลือน้ำท่วมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กันนะคะ สำหรับประชาชนที่ได้ยื่นคำร้องขอรับเงินช่วยเหลือเรียบร้อยแล้ว สามารถติดตามสถานะการดำเนินการของตนเองได้ที่เว็บไซต์นะคะ หรือติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่กองช่วยเหลือผู้ประสบภัย กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย หมายเลขโทรศัพท์นะคะ ศูนย์ สอง หก สาม เจ็ด สาม ห้า หนึ่ง หนึ่ง ในส่วนของลิงก์เว็บไซต์แอดใส่ไว้ใต้คลิป อย่าลืมนะคะ กดลิงก์ใต้คลิปนี้ พอกดเข้ามาแล้วหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะ เราก็ไปเลือกที่กล่องข้อความสีเขียวนะคะ ติดตามสถานะการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยช่วงฤดูฝนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็จะมาหน้านี้นะคะ ตรวจสอบสถานะช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย ใส่หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนของเราลงไปนะคะ คลิกตรวจสอบสถานะ เพียงเท่านี้ก็จะทำให้เราทราบสถานะณปัจจุบันของเราแล้วนะคะ